สวัสดีครับ มาแป๊บเดียวอีกแล้ว ฟิน วันนี้ที่รอคอยมาก <laughs> ยิ้มเป้ยเป้ยถูก สวัสดีค่ะ วันนี้หัวเราะเยอะมาก ยิ้มเยอะมาก เขินมากจริงๆนะ รันมาดูจุ๊บนานกว่าคนอื่นน่ะ <laughs> น้องนามีความสุขเหรอพี่ วันนี้คงมีความสุขแก้มบานละใช่ ไม่มีความสุขแก้มกับบานค่ะ <laughs> มันเขินน่ะ น้องนายอยากกางร่มให้ใครในวีนี้ <laughs> ใครไปใจใดมาใจใด ไม่เจอกันนานคิดถึงจริงเลย บี เอ็น เค เหรอคะ คนที่รู้ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร เขินตัวบิดหมดแล้วมั้ง จริงหนูอะพอโดนจุ๊บใช่ไหม หนูนั่ง ติดเก้าอี้ไม่ได้เลย คุณรู้สึกอย่างไรที่โดนรันมาจุ๊บ จุ๊บแก้ม ทุกคน มันฟินนะ รันมาก็เขินดูออก จริงๆ รันมาก็เขิน เออร์ลี่พีค ทุกคน อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เหอะ แต่จะ เอ๊ะ จะจะ เอ๊ะ แต่จะมาสารภาพ คือหนูแอบปิ๊งคนหนึ่ง ในรุ่นหก แต่ยังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวจะดูเจ้าชู้เกินไป แล้วทำไมไม่จุ๊บกลับ ก็อยากจุ๊บกลับอยู่ เดี๋ยวรอ วันดีๆกว่านี้ก่อน คือ นี่ว่า ค่อยพูดดีกว่า เออ รอรอเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน กินอะไรดีวันนี้ เมื่อวานหนูก็ไม่ได้กินข้าวเลย หนูกินแต่มันบด แล้วก็ มันฝรั่ง อบกรอบ แล้วก็ไอติม วันนี้หนูกิน หนูไป ห้างกับเอมม่ามา ไปกดสิวค่ะ <laughs> แล้วหนูก็ หนูก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเอมม่าเยอะมาก แต่ว่า ตอนแรกว่าจะไม่กินแล้ว ว่าจะกินแค่มื้อนั้น แต่ตอนนี้เริ่มหิวละ คือคิดถึงคนสวย คิดถึงเช่นกันนะครับ ต้องเบาๆไหมมือนี้ อืม อืม เป็นไปได้ อะไร อะไรเป็นไปได้คืออะไร ก็เบาๆก็ดีค่ะ อยากกินข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ อยากจะยัง <coughs> น้องนากับน้องรันไม่เป็นแฟนกันนะ ถ้าเราพูดแบบนี้คนอื่นจะเสียใจ มีหลายคนซะด้วย ปลายฟ้าไม่ซนหนูเอ็นดูมาก เวลาน้องพูดแต่ละคำคือแบบ คนเนี้ยคือแบบโพลูกจริงๆอะแบบ ลูกอะที่ไม่ใช่น้องอะแบบ ไม่ใช่น้องธรรมดา ลูก แม่อยากเลี้ยงหนู จริง แล้วอยากให้น้องเสียงอย่างนี้ตลอดไป คนอื่นจะเสียใจ โทษทีนะ รับรักกี่โมง เขาก็เริ่มแล้ว ตั้งแต่วันนี้แหละ ดูสิ เขินละ จริงเสียงแบบ เสียงน้องน่ารัก อย่าโตมาเสียงเหมือนพี่นะ จริงแต่เล็กแต่น้อย ลูกจริงแกใช่ไหมมามีน้องมาเลยจริง ปลายฟ้าลูกเรากับใครคะ มีหลานเพิ่ม ใช่ มีหลานเพิ่ม น้องเหมือนเด็ก น้องน่ารักอะ เอ็นดู ทำอะไรก็น่าเอ็นดู ให้เลือกเพลินกับปลายฟ้า โอ้โห ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะ ไม่ต้องคิด แต่ทุกวันนี้เลี้ยงน้องขวัญ ขวัญนะ จะเป็นฟีลแบบน้อง แบบน้องเว้ยเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย แบบ สวัสดีครับ น้อง เฮ้ย ว่าไงน้องชาย อะไรเงี้ย ประมาณนั้นอะ แต่ปลายฟ้าจะเป็นแบบ หนูลูก อืม hey bro ใช่ น้องแชมคือลูกที่โตแล้ว ลูกที่สามารถเติบโต เป็นผู้ใหญ่ หึ ทางนั้นเป็นแม่พี่ก็เป็นยาย โอ้ ในไลฟ์เธอคุยเสียงสองกับน้องตลอดเวลาจ้ะ น่ารักมากแบบ หุบยิ้มไม่ได้แบบ อย่างเงี้ย อยากเป็นลูกน้อง พี่นานางับ อืม หนูอยากเป็นลูกน้องพี่มากกว่า อ้าว จริง ลูกพี่โต จริง ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเห็นน้องแชมป์โตขนาดนี้ ลูกเยอะไม่หยุด โอ้โห ก็อายุเราก็ ถ้าณปัจจุบันก็ ก็คืออายุแบบอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร อยู่ในช่วง เอ่อ ในช่วงที่สูงอะค่ะ ในวงนะ ในวงนะ ไม่ได้ว่าใครนะ ไม่คลอดหนู หนูคลอดลูก เมื่อก่อนยังฝันดีนะ น้องชูแพมด้วยซ้ำ อยู่ในเลนส์ ใช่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  ประมาณนั้น ชลาลัยถูกต้อง <laughs> ได้ยินเสียงน้องเดินปิ๊บปิ๊บ งวดนี้ยังจะเอาอีกเหรอคะ สิบห้าหนูไปและ <laughs> มาโชว์หน้าสวยๆเฉย จะลบหน้าแล้วนะคะ จัดมาต้องโดนสักงวด โอ้โห ไม่กล้าบอกอะ อืม พี่ตามสามห้าสองเลยนะคะ อย่าลืมล้างหน้าด้วยนะ อุ๊ย เออจริง หนูลืม ไม่หมายถึงว่าหนูลืมว่าต้องแบบ ไม่อยากล้างหน้า ตีฮาฟมาทันไหม ทันห้านาทีสุดท้าย แย่แล้ว อยากเห็นฝน คือฝนราคาตอนนี้หนูเป็นทุกตัวแหละ แบบว่าเป็นแบบเคยเป็นทั้งสองฝั่ง ก็เลยแบบมาสิครับ ผมลองได้ทุกท่อนแล้ว หรือว่าไม่ต้องล้าง ก็แบบรันมาหอมแก้มไง งวดนี้เหรอ สามสาม <laughs> อัลบั้มไง สามเจ็ด ห้าหก หกห้า ล้างแล้วจุ๊บใหม่ได้ แล้วเราเน้นให้เลขหกตัว โอ้โห คือจะเอาเหรอ <laughs> เลขหกตัว หกตัว ห้า ห้า ห้าหนึ่งหก ศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งหกศูนย์เจ็ด สาม มีคำนวณคำนวณ เลขที่ออก สาธุ ห้า ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง หก พี่ว่าพี่กำลังรวย เย้ เลขหกตัวนี้มีความหมายอะไรกับนานา พี่ก็ลองทายดูสิคะ <laughs> ถูกขึ้นมานี่ครั้ง ถูกขึ้นมานี่งงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เนี่ยนะได้ของขวัญรอบใหม่อ๋อ เออ ลืมไปเลย หนูได้แล้วนะคะ Thank you so much โดนจุ๊บเหรอ ใช่ อยากโดนจุ๊บบ้าง ใครโดนใครแหละ ใครก็ได้ที่ไม่ไม่ใช่คนเดียวกับพี่นะ ขวัญ เพิ่งล้างห้องน้ำเสร็จค่ะ <laughs> แพรไง เอออยู่นี้ แพรขวัญนะ แพรขวัญ เอ้ย หรือว่าปิ๊ง ไม่ต้องปิ๊งเอ้ยหนูว่าปิ๊งขวัญนะ ใช่ไหมล่ะ ปิ๊งขวัญ ห้า ยังยังไม่จบนะเรื่อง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 ลอตเตอรี่ ทุกคนอย่าลืมไปซื้อกันนะคะ ห้า หนึ่ง หก ห้าหนึ่งหก เจ็ด สาม ใช่ ซื้อกันเยอะๆนะคะ ทุกคนขอให้ถูกกันทั่วหน้า กดซื้อแล้วครับ ถูก สวัสดีครับ ยินดีกับตำแหน่ง center ขอบคุณค่ะ ปัดถึงว่าคิด ห้า หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์เจ็ดสาม อืม ห้าหนึ่งหก เจ็ด ศูนย์เจ็ดสามโอเคเราจะไม่พูดแล้วค่ะ หนูไปแล้วยี่สิบนาทีแล้ว <coughs> เยอะ เยอะและเกินมาห้านาที ขอไปลบหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ <coughs> แต่หนูเริ่มเจ็บคอ ช่วงเนี้ยคนที่อยู่หอ ไม่สบายกันเยอะมาก อวยพรให้กดบัตร stage ให้ได้หน่อยครับขอให้กดได้นะคะขอให้เน็ตเร็วขอให้จ่ายเงินทัน อืมหนูไม่รู้ว่าหนูเจ็บคอเพราะว่าหนูหัวเราะเยอะหรือว่าหนูติดจากคนอื่นแล้ว บ๊ายบายคิดถึงเด้อรักษาสุขภาพได้ค่ะจะพยายามตอนเนี้ย โอ้โหจะหลบ เรื่องสุขภาพก็ยากอยู่ตอนเนี้ยพักผ่อนเยอะๆนะหลับไม่ฝันล่วงนะคิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับสู้นะครับคิดถึงน้องนายที่สุดจริงเหรอ คิดถึงเหมือนกันกินข้าวก่อนเยอะๆนะ ได้เลยครับเดี๋ยวจะสั่งข้าวมากิน เมื่อกี้ใครส่งมาบ๊ายบายบายครับเจอกัน stage โอเคครับ ส่งกำลัง เข้ารู้ เข้าสู่บริการ อะไรนะเอ๊ะ <laughs> ขอบคุณครับสู้ๆเหมือนกันนะครับส่งใจเราไม่ฝันล่วงหน้าครับขอบคุณสำหรับใจครับ ขอบคุณเช่นกันนะครับเราไม่ฝันล่วงหน้าครับเจอกัน stage นะคิดขอให้กดได้นะครับ เตรียมยาไว้เลย ได้เลยครับ เราเจอ stage ครับโอเคสู้ๆนะทุกคนขอให้กดบัตรได้นะคะบ๊ายบายรักษาสุขภาพด้วยนะพักผ่อนเยอะๆถึงครับกดบัตรได้เจอกัน ไว้เจอกันงามน้องนาคนสวย บ๊ายบาย